พัฒนานะคะ สูตรตำอิดของพ่อเฮงนะคะ สูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ งวด งวดที่ผ่านมานะคะ ของพ่อเฮงนะคะ ชุดน้อยตัวนานๆนานๆทีนะคะ ของพ่อเฮงนะคะ ของพ่อเฮงนะคะ มาเก้าเก้าเห็นบ่เก้าเก้ากับสองสอง นี่แปลกๆดิสูตรหวยพนอกนะคะ แล้วก็แปดแปดเป็นเก้าแปดนี่ก็เป็นเก้าบวกลงมาก็จะเป็นเก้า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 บวกให้สุดก็จะเป็นแปดได้สูตรของพ่อเฮงนี่ สูตรตำบิดนี่แปลได้ ได้จนสุดนะคะท่านผู้ชมก็ ต่อมาจนสุดก็ได้เด้อนะคะ เป็นเลขเด่นสดๆนะคะ แนวทาง จะเป็นการนะคะแอดมินก็สรุปนะคะ สรุปงวดนี้นะคะสี่กับสองสองนี่ มากเกือบทุกเซียนมีสองมีศูนย์นะคะ มีเก่า นะติดสามมีสาม มีแปดมีห้ามีสามนะคะห้าสองห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าแปดนะคะแปดสองแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดแปดสามสองสามหนึ่งสามเจ็ดสามแปดเจ็ดหน่วยแปดอ่ะท่านผู้ชมก็ พิจารณานะคะ สูตรของพ่อเฮงอ่ะเป็นสูตรเต็มมันก็จะเป็นหลายตัวนะคะ เราก็ดูหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เป็นหลักนะคะ ของเซียนเปนะคะงวดที่ผ่านมาเซียนเจาะให้ติดสามติดแปดเนาะเจาะสาม เจาะสามแปดนะคะ ของเซียนเปนี่นะคะทรงสาในจังหน่อยนะคะเซียนเปนี่จะทรงสากว่าหมู่นะ เซียนให้วิ่งรูดเนี่ยค่ะติดสามติดแปดนะคะ มันเจาะให้สามแปดนะ ของเซียนเปเนาะบนล่างนะคะงวดนี้เซียนเซียนให้ติดสองนะคะ มาแล้วนะคะที่ใส่นอกแบบนี้เนาะ เซียนเปโอเค นี่นะคะของเซียนเปนะคะของคนยิ่งกะแคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เด่นสามเด่นแปดเด่นห้านะ ติดศูนย์ติดสองโอ้ติดสองติดศูนย์ นะคะเพิ่นก็ให้มาหลักสองเป็นหลัก เอาสองหนึ่งสองสามสองสี่สองหก สองเจ็ดสองเก้านะคะ เด่นสุดๆของเพิ่นก็จะมีสองหนึ่งสองสี่สองเก้านะคะ ติดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เก้านะคะสองสี่ศูนย์เก้า อ่าศูนย์แปดสองสองนะคะ วิ่งรูดสองติดสองนะคะ อ่ะนะคะของเซียนอ่ะเบิ้ลสองสองศูนย์ศูนย์ นะคะของเซียนเป๊ะเอาไปเบิ่งใส่กันกับสูตรของเซียนใหม่ของเซียนใหม่กับพลาดหน่อยดิอาจจะมาของเพิ่นงวดก่อนว่าให้เด่น อ่า ก็เข้าแปดสามเจาะตัวกลับเนาะวันนี้เซียนเซียนให้เด่นสี่ติดสี่ติดหนึ่งนะคะก็มีหนึ่งสองมาเลย ของเซียนใหม่ เนี่ยเซียนใหม่ อาจเบิ้ลเบิ้ลต่องวดก็มี สี่สี่สองสอง นะคะสี่สองสองสี่นะคะมาชนกันกับทุกเซียนท่านผู้ชมกะ ไออันนี้ไวเดอร์สองสี่สี่สองนี่ก็จะเป็นตัวเด่นนะคะเด่นสองนะคะ ของเซียนใบนี่ก็ให้เด่นศูนย์นะคะเด่นศูนย์ เอาติดติดศูนย์ติดสามเห็นปะติดศูนย์ติดสามของแต่ละเซียนเนาะ ของเซียนใบนะคะของเซียนใบอันพันให้เบิ่งชุดสี่ตัวเน้นๆชุดเน้นๆนะคะสี่ตัว นะคะเซียนใบเนาะนะคะ แล้วก็สูตรของเอสของเอสนะคะก็ของเซียนใบเซียนใหม่เนาะนะคะ แอดก็สรุปเลยนะคะเลขติดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ติดสองติดเก้าติดศูนย์ติดสามนะ อ่ะสรุปให้เลยนะคะของของเซียน ของเซียนนี่สองมาสองมาสี่มานะคะ เบิ้ลสองสองนะคะอันนี้แอดเนี่ยดูเด่นของเซียนมีสองมีเก้ามีศูนย์มีสามท่านผู้ชมก็ จับนะคะเด่น มีสี่ตัวนี้นะคะ ระวังเบิ้ลด้วยนะคะเบิ้ลสองสอง อ่าห้าห้านะคะห้าห้าเบิ้ลไปข้างหน้าเนาะข้างหน้าเป็นห้าห้า อ่าก็จะเป็นสองสองศูนย์ศูนย์สามสามนะคะ นะคะห้าห้านะคะเคยออกอ่าห้าห้า อ่าข้างหน้านะคะมันก็จะมาออกสามห้าห้าสามนะคะจะเป็นคือ เคยออกหาสามสามหาและสองสี่สี่สองนะคะห้าสามสามห้าเนี่ย เป็นห้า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 หน้าเนี่ยเรียกหน้า ก็จะมาเป็นสามห้าห้าสาม นะคะ แล้วก็สองสี่สี่สองท่านผู้ชมนะคะเนี่ยเห็นไหม ชุดสี่ตัวนะคะชุดสี่ตัวนี้ท่านผู้ชมนะคะอ่ะ อ่ะ ชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะสี่ตัวนี้ชุดสี่ตัวศูนย์เก้าอ่ะศูนย์เก้าสองสี่นะคะเวลาออกมาเบิ่นเก่าๆและสองสองนะคะเว้นไป มันจะออกออกเหมือนล็อกตารางที่เอส ล็อกไว้นะคะจะเป็นศูนย์เก้าสองสี่บอนะคะก็รอลุ้นกันเนาะนะคะแล้วก็สามเก้า เก้าสามนะคะศูนย์นะคะก็มีศูนย์เก้าศูนย์สาม หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะอีก เด่นสองวิ่งสองนี่หลุดสองนะคะแอดคัดจากของเซียนมานะคะเซียนจะติดสองนะคะเกือบทุกเซียนเนาะนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะคะ ชุดรวมเซียนนะคะติดมีสอง มีเก้ามีศูนย์มีสามนะคะที่ของเซียนนะคะที่มาชนกันนะคะแล้วก็ระวังนะคะด้วยนะคะงวดนี้เบิ้ลสองสองไม่แน่สองสามตัวนะคะ